สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะ มาดูกันที่การรวมตัวกันของเก้าราชมงคลค่ะ ที่ได้มาร่วมกันกำหนดแผนยุทธศาสตร์ พร้อมกับสานต่อนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมสานต่อนโยบายนะคะของรัฐมนตรีอวค่ะ โดยพลโทชัยณรงค์กิจรุ่งโรจน์เจริญนะคะ อุปนายกสภามหาวิทยาลัย ทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครพร้อมด้วยดร.ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญ อธิการบดี และผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรของราชมงคลพระนครค่ะ ได้เข้าร่วมรับมอบนโยบายจากนางสาวสุภมาศอิสราภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ในโอกาสที่ได้เป็นประธานเปิดโครงการรีทิส ยุทธศาสตร์ เก้า มทรที่โรงแรมฮิลตัน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เพื่อที่จะได้ร่วมกันกำหนดทิศทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง ให้สอดรับกับนโยบายของกระทรวงอว แล้วก็ยุทธศาสตร์ของชาติด้วย รวมไปถึงการพัฒนานะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัย เพื่อการผลิตและพัฒนากำลังคน รองรับการเปลี่ยนแปลงของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ตอบโจทย์อนาคตที่สำคัญของประเทศด้วย โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติค่ะ ประธานที่ประชุมอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พลเอกจรัญกุลวณิช ประธานที่ประชุมนายกสภามหาวิทยาลัย และอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธรค่ะ ประธานร่างยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รวมถึงคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรจาก เก้า มทร เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ นางสาวสุภมาศอิสรภักดี ก็ได้กล่าวถ้อยแถลงนะคะว่า เก้าราชมงคลค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนากำลังคนสายปฏิบัติ การวิจัยเชิงประยุกต์ แล้วก็การสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์พื้นที่และประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในยุคนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นด้านของเศรษฐกิจ สังคมค่ะ เทคโนโลยี แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งการจัดโครงการรีทีทยุทธศาสตร์ เก้า มทร นะคะ จึงเป็นเวทีที่ได้ร่วมกันทบทวน วิเคราะห์ค่ะ แล้วก็กำหนดแผนยุทธศาสตร์ของทั้ง เก้า มทร เพื่อที่จะให้สามารถก้าวเดินไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างเป็นระบบ เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมไปถึงนโยบายของกระทรวงค่ะ โดยนโยบาย อว for เอ ไอ นะคะ ในส่วนของ เอ ไอ for Education มุ่งเน้นให้คนไทยสามารถใช้ เอ ไอ ได้ แล้วก็สร้าง เอ ไอ เป็นค่ะ อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีจริยธรรม พร้อมผลักดันนะคะ มหาวิทยาลัยไทย ก้าวเข้าสู่ เอ ไอ University และ Education หกจุดศูนย์ อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ผ่านการวางระบบหลักสูตรนะคะ แล้วก็ความร่วมมือกับภาคเอกชน โดยมีเป้าหมายให้บัณฑิตไทยร้อยละ เก้าสิบ ได้มีความรู้พื้นฐาน เอ ไอ และร้อยละ ห้าสิบ มีทักษะในการใช้ เอ ไอ ได้อย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งภายในปีที่สองของการศึกษานะคะ พร้อมตั้งเป้าผลิตบุคลากรด้าน เอ ไอ ให้ได้อย่างน้อย สามหมื่น คนภายใน สาม ปีค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่ระดับผู้เชี่ยวชาญ วิศวกร ไปจนถึงผู้เริ่มต้นนะคะ ซึ่งทางกระทรวงอวก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในทุกด้านทุกมิติค่ะ เพื่อที่จะให้มทรทั้ง เก้า แห่งนั้น สามารถยกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างความเข้มแข็งในด้านของการวิจัยและนวัตกรรม ตลอดจนมีบทบาทเชิงรุกในการพัฒนาท้องถิ่น และก็ประเทศชาติต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ ในส่วนของพิธีเปิดงานนะคะ ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในด้านของเครือข่ายราชมงคลค่ะ ก็ได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อนาคตร่วมกัน ด้วยการจัดโครงการรีทิศยุทธศาสตร์ เก้า มทร ขึ้นมา โดยพลโทชัยณรงค์กิจรุ่งโรจน์เจริญค่ะ อุปนายกสภามหาวิทยาลัย ที่ทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรินทร์บุญกรนิต รองอธิการบดี เข้าร่วมการประชุมโครงการรีทิศยุทธศาสตร์ เก้า มทร ค่ะ ที่อาคารปฏิบัติการโรงแรมและการท่องเที่ยว ราชมงคลชมคลื่นหัวหิน มทรรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยมีพลเอกจรัญกุลวณิชนะคะ นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ในนามประธานที่ประชุมนายกสภามหาวิทยาลัย และอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมกับมอบนโยบายนะคะในการทบทวนแผนยุทธศาสตร์ร่วมกัน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติค่ะ อธิการบดีของมทรรัตนโกสินทร์ ในนามประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ ซึ่งกิจกรรมภายในการรีทีครั้งนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การวิพากษ์ร่างยุทธศาสตร์ ทบทวน วิเคราะห์ แล้วก็เสนอแนะแนวทางเชิงนโยบาย เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะเน้นไปที่การทำงานร่วมกันนะคะ ในลักษณะของเครือข่ายมหาวิทยาลัย ในการขับเคลื่อนกลุ่มราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง ไปสู่การเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพนะคะ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และนโยบายของอวค่ะ ตลอดจนในการปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงระดับโลกนะคะ ที่จะส่งผลกระทบต่อระบบการอุดมศึกษาไทย จะเน้นกันที่การมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางนะคะ จากผู้มีบทบาทสำคัญในระบบอุดมศึกษาของราชมงคล แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการรวมพลังในครั้งนี้ ผ่านการจัดโครงการรีทียุทธศาสตร์ เก้า มทร ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นนะคะ ของการขับเคลื่อนเครือข่ายราชมงคล ให้เติบโตอย่างยั่งยืนเป็นหนึ่งเดียว พร้อมกับรับมือกับความท้าทายของโลกอนาคตค่ะ ผ่านยุทธศาสตร์ที่มีการออกแบบร่วมกันนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายอย่างชัดเจน ในการที่จะได้พัฒนาเทคโนโลยี การเรียนรู้แล้วก็บุคลากร ที่ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน ประกอบไปด้วยนายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิ อธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา แล้วก็แขกผู้มีเกียรติจากทั้ง เก้า ราชมงคลทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานของเก้าราชมงคลนะคะที่ได้มาร่วมกันในการพัฒนายุทธศาสตร์นะคะ ซึ่งในอนาคตนะคะอย่างที่คำกล่าวของท่านรัฐมนตรีอวได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ก้าวไปมากๆแล้วนะคะ การที่เก้าราชมงคลได้ผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพ ได้มาพัฒนาวิจัยและก็นวัตกรรม ให้การพัฒนา เอ ไอ นั้นในการนำมาใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนำมาใช้ในการเรียนการสอนนำมาใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรม ในการผลิตกำลังคนให้มากขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เก้าราชมงคลของเรานั้น จะต้องร่วมกันพัฒนากันต่อไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับ RMUTP Update แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมาอัปเดตเรื่องอะไรให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ